นี่พี่บอส
เสียงดังทำไมเนี่ย ถูไปดิซีเรียสทำไมอ่ะ
หนูเพิ่งถูตรงนี้ไปเองนะพี่ก็ทิ้งขยะแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ พี่ก็ทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์เช้ายันค่ำนึกถึงความรู้สึกพี่บ้างดิทุกคนก็มีหน้าที่ของเขาพี่นั้นมีหน้าที่หาเงินส่วนหนูก็มีหน้าที่ทำความสะอาดบ้านยังไง
หนูก็ทำงานหาเงินเข้าบ้านเหมือนกัน
หนูนี่นะ
ใช่
เดี๋ยว หนูทำอะไรทำอะไร
หนูหาเงินด้วยการเล่นมายากล
ฮะ
อ๋อ หนูยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพี่สินะ โทษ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 
เดี๋ยว ดมกาวมาปะพูดอะไรเพ้อเจ้ออะไรสาระเล่นมายากล
ได้ ถ้าพี่ไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่ดู หนูเก็บขยะตรงนี้ แล้วก็ทิ้งลงในถังขยะ หนูก็จะได้เงิน 1,000 บาท
เพ้อเจ้อ เฮ้ย
ของหนู
ไม่เชื่อหนูเอาเงินใส่ไว้ในนี้แต่ที่แรกอยู่แล้วอย่ามาหลอกพี่เลยพี่รู้ทัน
ได้ เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่ดูอีกรอบหนึ่งเป็นบุญตา มีพอดีเลย หนูจะทำความสะอาดตรงนี้ปัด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 
พอได้แล้วมะนาว
แล้วหนูก็จะได้เงินเพิ่มอีก 1,000 บาท
เฮ้ย
เงินหนูทำความสะอาด
เดี๋ยวพี่ลองบ้าง
เชิญ
เฮ้ย โห ที่รัก สอนพี่หน่อยดิทำไง
หนูสอนพี่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่านี่คือแหล่งหาเงินของหนู ฮ่าไปรีดผ้าต่อดีกว่า
ที่รักที่รักเอ้ยมะนาวไองานพวกนั้นหนูไม่ต้องทำหรอกมันเหนื่อยพี่ว่าหนูนั่งพักตรงนี้ดีกว่ามา นี่เลยขนมนี้พี่เตรียมเพื่อหนูเลยนะแล้วก็ มีน้ำส้มด้วยงานพวกนี้มันเหนื่อยหนูไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวพี่ทำเอง
ก็ได้ค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้อย่างน้อยต้องมี5,000แล้ววะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะที่รัก
ทำไมไม่มีเงินสักบาทเลยอ่ะ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ แคนดี้ลูกรัก เฉลยให้พ่อเขาดูสิ ว่าเราเล่นมายากลนี้กันยังไง
เฮ้ย กระเป๋าตังค์พี่นี่
ใช่ค่ะ
หนูหลอกพี่เหรอปล่อยให้พี่ทำงานบ้านแล้วก็ไม่ได้พักเงินก็ไม่ได้สักบาทเนี่ยนะ ไองานบ้าบอเนี่ยมัน โคตรเหนื่อยเลยเว้ย
ทีนี้พี่รู้แล้วใช่ไหม ว่าทำงานบ้านมันก็เหนื่อย แล้วก็เหนื่อยมากด้วย